เดี๋ยวเขาเล่นเรื่องนี้อีกนะ ไอ้หนู
เออ
เดี๋ยว
มาเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมลูก
เออโอ้แอ
ฮะ
โอแอ
จะไปโหนทำไมตอแหลอะไรเนี่ย
โอแอ
โหนแอร์อีกแล้ว
โอเอ
อ๋อโหนกระแส
เอ
เออไม่ไปแล้วกลัวพี่หนุ่ม จับผมติดคุกเลยดีกว่า
รอที่นี่ก่อน เราได้ยินว่าเจ้าทั้งสองคน
เออ
เป็นลูกของออกยาราชมนเทียน เป็นลูกบ้านของออกยาราชมนเทียนใช่หรือไม่
ใช่ครับเขาคือผู้ปกครองผมครับ
ถ้าเช่นนั้น
ครับผม
ออกยามาขึ้นเฝ้าหรือยัง
โอ้ย
ออกยา
ใจเย็นก่อนรอก่อน
เอ้ย รู้แล้ว ได้ยินแล้ว จะเข้าเฝ้าเลย ขอเดชะ มีอะไรสำคัญหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ จึงให้ขุนศึกเดียรฉานไปตามกระหม่อมฉันมา
ชื่ออะไร
ขุนศึกเดียรฉาน
โอ้ไอเดรัจฉาน
ออกยาราชมนเทียน
ขอบใจมาก พระเจ้าค่ะฝ่าบาท
บัดเดี๋ยวนี้เกิดเรื่องใหญ่ภายในวังหลวงของเรา
เกิดอะไรขึ้นพระเจ้าค่ะ
มีคนทำร้ายลูกชายของเราอนุชิตจนถึงขั้นเลือดตกยางออก
องค์ราชบุตร ถูกทำร้าย
ใช่ถูกต้อง
มันผู้นั้นเป็นใครพระเจ้าค่ะฝ่าบาท
อยากจะรู้ใช่ไหม
พระเจ้าค่ะ
มันทั้งสองคน บอกว่าเป็นคนที่บ้านท่าน
เป็นคนกระหม่อมฉัน
อยู่ทางด้านซ้ายมือนั้นเป็นความจริงหรือไม่
ไอ้โอ้โห ไอ้โจ้ ไอ้ใบ
โอ้
ขอโทษครับแม่จากนอร์เวย์ขอเซลฟี่
โอ้
ปู
โอ้เว้ยเว้ย
ขอเดชะ
โอ้
ไอ้โจ๊กกับไอ้ใบ มันเคยเป็นข้าทาสบ้านกระหม่อมฉัน
ปู่ช่วย
แต่ มันไปสร้างเรื่อง ขุนข้องเคืองใจอะไรหรือว่า สิ่งที่มันทำก็อย่างที่เห็นอยู่ แต่อันนี้สายใจคอของมันแล้ว
ทำไม
ที่กระหม่อมฉันเลี้ยงมาไอ้ใบกับไอ้โจ๊กไม่เคยไปทำร้ายใครก่อน
นี่
ฝ่าบาทเข้าใจกันผิดหรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ออกยา หลักฐานก็เห็นอยู่ต่ำตา ยังจะมาเข้าข้างคนที่บ้านตัวเองอีก
ถูกต้อง
สิ่งที่เสียหายนี่ก็เห็นอยู่แล้ว แล้วทำไม ไม่ว่ากล่าวตักเตือนคนของบ้านตัวเองเหรอฮะ
ชโลธร เราเลี้ยงตัวมันได้ แต่หัวใจมันเราอาจจะเลี้ยงไม่ได้ แต่เราก็มั่นใจ ว่าคนของเราเมื่อครั้งอดีต ไม่เคยทำร้ายใครจริงๆขอเดชะ
ไม่เคย
กระหม่อมอยากให้พระองค์ท่าน สืบสวนทวนความ ไต่ตองให้ดีก่อนก่อนจะลงโทษมันทั้งสองคนถ้ามันผิดจริงกระหม่อมออกยาก็พร้อมแล้วที่จะลงโทษมันพระเจ้าค่ะ
โอ้
เอ้า ท่านออกยา ในเมื่อเจ้า ยืนยันว่ามันทั้งสองคนนั้นเป็นคนดีจริงๆแล้วก็
อาวี
อย่าไปทัก รู้แล้ว เดี๋ยวเขาจะสั่งประหารตอนมึงไปทักเขาเนี่ย
ไอ
เขาจะยืนวันยืนคืนเรื่องเขาปล่อยเขา อย่าไปทักเดี๋ยวตาย
เอาอีกอัน
เฮ้ย
เห็นใจแกหน่อยวันนี้แกออกยันฉากสุดท้ายเลย
เจ้าค่ะ
ไม่ต้องพูดแซง
อย่าแซงเจ้าเดี๋ยวตีนะ
พูด ตามเรื่องพอเพราะกูก็จำเรื่องไม่ได้เหมือนกัน
เขาให้ดูลิเกพระองค์ดูแต่หนังเอ็ก
Action
เอ็กเออเอ็กอะไรเอ็กใช่ไหม
มึงจะบอกว่าใครส่งมา
พระองค์ต้องดูเหรอ
เอาเอาเอฟ
นี่แล้วพวกลิเกอ่ะ
เอาเอฟ
ทำไม
ถึงเวลาแล้วนะพวกลิเกฝ่ายชายอ่ะ
อ่ะ
จ่ายค่าสมัครรายเดือนกูด้วย
มึงส่งเหรอ
กูหาส่งไม่ไหวแล้วนี่วันนี้อินี่ขออินเดีย กูต้องไป
เขาหมายถึงลิเกลิเก
ลิเกอะไรมีอินเดีย
อ้าวหนังอินเดียมันวิ่งทั้งคืนเลยเว้ย ไอ้เลวไอ้เลวเขาเรียก
แล้ว
ไอ้เบล
เบล เป็นไงไม่ต้องใช้ไมค์ก็ดังได้เสียงเนี่ย
สืบสวนทวนความก่อนดีกว่าพระเจ้าค่ะ
ขอบคุณครับ
เอา มากันพร้อมหรือยัง
ดู
ในเมื่อท่านบอกว่ามันทั้งสองคนเป็นคนดี หากแม้ว่าเราจะตัดสินอะไรลงไป ก็เกรงใจท่านที่รับใช้ราชการมานานนัก
เออ
เอาอย่างนี้กันแล้วกัน ไอ้ใบผู้นี้จะถูกหรือจะผิด เราให้เกียรติท่าน เป็นตุลาการการตัดสินคดีความครั้งนี้ก็แล้วกัน
ขอพระทัยมากพระเจ้าค่ะ
จะดีเหรือพี่ค่ะ
รับด้วยเกล้า
ออกยา กฎหมายไม่มีคำว่าพี่ว่าน้อง ไม่มีคำว่าพ่อว่าแม่ ฉันหวังว่า
ไม่มีหรอกพ่อแว่ เขามีแต่พ่อแม่
พ่อแม่
เนี่ยแล้วเล่นผิดกูไม่ส่งอินเดียนะคืนนี้
ไม่มีคำว่าพี่ว่าน้องหรือพ่อว่าแม่
เอาเอ
ฉันหวังว่าการตัดสินครั้งนี้ คงให้ความเป็นธรรมกับราชบุตรแล้วกัน
โอ้เอ
อย่าไปอำเขา
ไอ้ใบมึงจะตัดหัวมึงตรงนี้แหละ
ท่านครับ ช่วยผมด้วยเป็นธรรมให้กับผมด้วยท่านตุลาคม
ตุลาการ
ทีนี้ยังว่าแว่ได้เลย
ไม่สบายลิ้นแล้วก็พันกัน
ท่านตุลาการ
ชโลธร ข้าเป็นผู้ใหญ่แล้วจะทำอะไรย่อมรู้อันไหนถูกอันไหนผิดขอเดชะ กระหม่อมฉันออกยาราชมนเทียน ขอให้คำสัตย์ปฏิญาต่อหน้าพระองค์ท่านทั้งสองกระหม่อมฉันจะเป็นตุลาการตัดสินคดีความในครั้งนี้อย่างเที่ยงตรงพุทธเจ้าค่ะ
ไม่มีหรอกเที่ยงตรงอ่ะ
ทำไม
นี่รอมาเที่ยงคืนแล้ว ผมต้องมานั่งรอเที่ยงแล้วผมจะไปโยนบัวเนี่ย
โอ้ ไอ้แก้ว
เล่นกันลูกเล่นกัน
ไอ้
เอาละ
ไอ้พวกเลย
ทุกคนในสถานที่นี้อยู่ในความสงบด้วย ข้าพเจ้าออกยาราชมนเทียน ได้รับแต่งตั้งให้เป็นตุลาการตัดสินคดีความในครั้งนี้ต่อหน้าท้องพระโรง เราอยากจะรู้ ว่าใครเป็นโจทก์
ข้าโอรสอนุชิต เป็นโจทย์ในคดีความครั้งนี้
ถ้าเช่นนั้นก็หมดนั้น ขอทูลเชิญพระองค์ ที่เกตเสียงเสริมภายในหมดแล้ว
กูต้องเสิร์ฟให้ได้ว่ายายจุ้งผัดอะไรให้พวกเราแดก กะเพราบ้าอะไรกินแล้วเสียงแห้งทั้งโรง
มัน เอ้า
กูต้องใส่เหี้ยอะไรแน่เลย
โอ้
ไปดูที่นะปกติพ่อแก่วายน่าจะอยู่อย่างนี้
ทำไม
เมื่อวานหาอะไรไม่ได้เลยเอาข้าวยายจุ้งถวาย
แล้วเป็นไงหน้าพ่อแก่
อยู่แค่ถ้วย
โอเค
พ่อแก่ถีบหน้า
ดัดก็ไม่ขึ้น
ถ้าเช่นนั้นก็หม่อมฉันขอทูลเชิญพระองค์ท่าน เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดว่าเป็นไปเช่นไรต่อหน้าพระที่นั่งพุทธเจ้าค่ะ
ตกลง ข้าโอรสอนุชิต จะเล่าเหตุการณ์ตั้งแต่ต้นยันจบ
ทูลเชิญพระเจ้าค่ะ
กูต้องรู้ให้ได้ยายจุงใส่อะไรกูต้องรู้ หัวหน้ากูเสียงแห้ง
ปีขึ้นมาหน่อยตอนนี้ฉากโศก
โอ้ยโอ้ย
เขาเศร้าเขาเศร้า หมาที่บ้านตายมั้งหมา
โอ้
ข้าโอรสอนุชิต
เอา เอาเอรุอีนะ
ฮะ
เอาเอรุอีนะ
เจ้าก็เป็นต้นตีนอะไรไม่ใช่
พูดอะไรเนี่ย
เอาผมปรึกษากันสองคน
อีนาย
ข้าโอรสอนุชิต
อีนาย
จะขอให้สัตย์ปฏิญาณ ว่าข้า จะพูดแต่ความจริง จะไม่พูดเท็จแม้สักคำเดียว
นี่จักรพรรดิลิเก เออาทิตย์
ข้าโอรสอนุชิต ได้อยู่ที่พระตำหนักของข้าเพียงผู้เดียว
พระเจ้าค่ะ
ข้ารู้สึกเหงาหงอย
สุดยอด
ข้ามองไปบนฟ้า
นี่
ข้าเห็นแสงดาวแสงเดือน ข้ารู้สึกเหงา
มีน้ำเต้าไหม
เต่าเลยมึงเนี่ย
ไอแสงเดือนแสงดาว
อันนั้นเรื่องผีเสื้อทอง
เรื่อง
หางตาของข้า
เฮ้ย
เหลือไปเห็นพระปักที่เทงเทงตุ้ง
อันนี้คือตกใจพระเจ้าค่ะตกใจ
ตกใจ
มีระนาดมาเอง
นั่นมันคือตำหนักพระคู่มั่นของข้า ด้วยความที่ข้าเหงา ข้าเลยเดินไปหา นางที่ตำหนัก
เป็นบ้องเป็นบ้องเลยพูด
ข้าก็เดินไป
เดินไป
เอาเป็นอบอยู่
ข้าก็เดินมา
เดินมา
ข้าเดินไป ข้าเดินมา
เมื่อไหร่จะถึงเนี่ยบอกกูด้วย
เข้าไปที่ตำหนัก แต่ท่านรู้ไหม ภาพที่ข้าเห็น ข้าเห็นว่าไอ้ใบ
เออ
มันกำลังจับมือถือแขนพระคุมันของข้าอยู่
เออ
เจ้าใบ
ข้าเลยเข้าไปตักเตือนมัน มันจะปั้มพระคุมันของข้า แต่ท่านรู้ไหมไอ้ใบมันไม่ฟัง ไอ้ใบมันไม่ฟัง มันหยิบไม้ ขึ้นมาฟาดหน้าข้าป๊อก
ตายซะอี
เฮ้ย
ตาย
เป็นจำเลยอยู่เฉยๆก่อน
ตายซะเนี่ย
ข้าเจ็บปวดรวดร้าว
เป็นไรสะกิดจังเลยเนี่ย เฮียสะกิดจังเลย
เหตุการณ์ในครั้งนี้
หล่น
ไอ้ใบเป็นคนทำผิด ขอให้ท่าน ตุลาการ ตัดสินคดีความครั้งนี้ ด้วยความเป็นธรรมด้วยเถิด
ไม่พอเดี๋ยวพ่อเฉลิมพล
เฉลิมชัย
คู่แข่งกับจักรพรรดิลิเกเออาทิตย์ใคร
เขาคือ
เคอังคาร
มึงขยันแต่งชื่อจัง
ไม่ใช่เออาทิตย์
หมดคำให้การหรือยังพระเจ้าค่ะ
จัดการให้ข้าด้วย หมดแล้ว
มีแค่นี้ใช่ไหมพระเจ้าค่ะ
มีแค่นี้จำเรื่องได้แค่นี้
โอ้ยโอ้
เออใจเย็น
ต่อไป เหตุการณ์ครั้งนี้ ใครเป็นจำเลย
เรา จำเลย
ใคร
เออ
เราจำเลยดิ
เออโอ้ เออ
เจ้าใบ
เออ
เจ้าเป็นจำเลย
ครับผม
มานี่
เออ
ไปหา
เดี๋ยวนี้ไอ้โจ๊กพาลูกมึงมา
ปู่เราจำเลย
เป็นจำเลย
เลย เออ
ก่อนอื่นต้องสอบถามก่อนก่อนจะให้การต่อหน้าทุกคน หู
ใจเย็นครับ
คืออะไร
จะให้การจริงใช่ไหมฮะ
มันก็ต้องให้การสืบสวนทวนความสิวะ
คือมันน่ะรู้เรื่องหมดทุกอย่างหูก็ได้ยินฟังรู้เรื่องแต่แค่พูดไม่ได้แค่นั้น
หูได้ยิน สื่อสารได้
ก็มันไม่ได้บ้า
แต่ว่าได้ยินก็คือคุยได้รู้เรื่อง
แต่ตอนนี้เก่งครับ
เออ
มัน
ก็คือไม่เคยขึ้นศาล
ขึ้นครั้งแรกเลย
ต้องการอะไร
ขอบนบานศาลกล่าว
เพื่อความสบายใจ
บนบานศาลกล่าว
ให้อนุญาต
เจ้าที่เจ้าทาง
เออ
เทวดาให้มารับบุญกุศล
โอ้ยเออ
บนไงเทวดา
เออ อืม
ให้เวลาอย่านานนะ
เจ้าที่เจ้าทาง เอาเลยลูก
เออเออ
หนู
เออเออ
หนู เดี๋ยว
เออ ไม่ไม่
แค่บนบานไม่ได้เรียกพญานาคลูก
เลย เออ
องค์ไหนวะเนี่ย
บนบาน
เออ
ว้าวกินกาแฟ
<laughs> มาขิวเลยตอนนี้
กูยังฟังรู้เรื่องเลย เดี๋ยวค่อยกินที่หลังบนก่อน
เออ
เอาแบบเป็นจริง
เออ
ไม่ได้
ไอ
เอาจริงเอาจริงนะ นะโมตัสสะนะโมตัสสะ
มานี่ เอ
มีนี่ด้วย
ท่านครับ
ว่า
ไป
น่าจะตายหมู่ครับ
ทำไมอ่ะ
เจ้าที่ฟังไม่รู้เรื่อง
มึงต้องบนแทนลูกมึงสิวะ
โอเอ ลเอล
หมดแล้วใช่ไหม
เออ
คุยรู้เรื่องนะ
โอเอ
พร้อมเข้าสู่กระบวนการครับท่าน
ฟังให้ดีนะ
ครับผม
ฟังดูเรื่อง
เอล
ได้ยินชัด
ยิง
ถ้าอย่างนั้น หูได้ยินแค่พูดไม่ได้
ครับผม
เจ้าคือจำเลยในคดีความเขากล่าวหาว่าเจ้าไปทำร้ายองค์ราชบุตรอนุชิตถึงเลือดตกยางออก เหตุการณ์เป็นไปอย่างไร เล่าเหตุการณ์มาทั้งหมดตั้งแต่ต้นจนจบให้ทุกคนได้รับรู้เชิญ
ต้องแกะด้วยเหรอ อืมรู้งี้กูก็แกะให้มึงตั้งแต่ที่แรกก็จบแล้วเนาะ
เล่าไป เราได้นะ
เออ
ไอ้โจ๊กมึงแปลดิ
ครับ ได้ครับ
เออ
เป็นล่ามหน่อย
อิง อิง อิงมัน
มีผู้หญิงอยู่คนหนึ่ง
ผู้หญิงหนึ่งคน
ครับผม
ไอ้
เขาเป็นยังไงลูก
อืน
เขายืนอยู่
ไอ้ อ่า วันไว้
อ๋อผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเขายืนอยู่ในสวนดอกไม้
วัน
อุทยานหลวง
ครับผม
เออ
ใครว่าผู้หญิงคนนี้กูอยากรู้จัง
เขาร้องอย่างนั้นจริงๆเหรอลูก
เออเออ
ใครล่ะลักษณะ
เขาทำอะไรอ่ะ
น้องฝ้ายดุษฎีครับ
ทำไมรู้อ่ะ ทำไมมึงรู้ว่าตัว
โอ้ โอ้ยเอ้ย
โอ้เมื่อถ้าเป็นน้องเจนต้องเหย่ง
อ๋อนี่คือลักษณะรูปร่างเขา
ในโรงคือไม่มีใครเกิน
จะโหลดหน่อย
ไอ้หนูที่หลังออกมาเอาพริกทอดออกมาด้วยที่พ่อจะรู้ ถ้าพริกทอดนี่รู้เลยทั้งโรง
จะจำได้
โอ้ยเนี่ย
ไม่ได้เล่นพูดจริงๆเขา
เขายืนอยู่อุทยานหลวง
เอ้ย
ร้องยังไงลูก
เขาหนีบเสียงเหรอ
โอ้ยนี่ร้องเหมือนครับ เขาเป็นหวัดลูก
เอออ่าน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 
คนว่า
เป็นหวัด
อ่านอ่านอ่าน
ใครก็ได้มาช่วยแปลดิ
เอ้ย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 
องค์ราชบุตร
ไอ้เตี้ย
องค์ราชบุตรคนนี้
มันเรียกไอ้เตี้ย
อ๋อ
พูดอะไรไหม
เอ้ย
อย่าเรียกอย่างนั้นไม่ได้เดี๋ยวหัวขาด
หยุดหยุดหยุดเงียบเงียบมึงเงียบเงียบเงียบเลยครับ
เอียเอียเอีย
ไอ้เตี้ย
เอีย ไม่
ราชบุตรมาหา
เออ
มาถึง
เออพูด เออ
ไอ้น้องสาว
ไม่เอาไม่ฮะ
อยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอใช่ปะเนี่ย
เออ เอ้ย
เออใช่
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ผายฟุก
น้องสาวอยู่คนเดียวไม่เหงาเหรอทักทายผู้หญิงคนนั้น
มาเป็นเมียพี่ไหม
เออเฮ้ยมึงเคยมีเมียใบ้ปะเนี่ย
ไม่เคยอันนี้อีอ่างเลิกไปแล้ว
รู้นี่หว่า
เพื่อนผู้หญิง
ผู้หญิงต้องย่อด้วย
นี่ใครรู้จักหวานนี่เขาพูดชัดๆหน่อยได้ไหม
เขาทำให้เขาปฏิเสธ
ผู้หญิงคนเนี้ย เขาหนีบ อย่านะ เอาไปกูมีผัวแล้ว
อี
นะ
โอ้โดด
อ๋อเขาอยู่ในโกด
เฮ้ย
เขาโสด
ไอ้แอน
อ๋อ
ไอ้โอแอน
ไม่กินกาแฟ
ไอ้มีไอ้หัว
อ๋อไม่มีหัว อ๋อไม่มีผัว
เออ
ก็บอกดิ
วาย
มันอายเขามันอาย มันอาย
อี เฮ้ย ไม่ยอมเหรอ
ไม่ยอมเหรอ
ฮะ
ฮะ
โอ้เออ เออเออเออ เออ
มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไมป้าป้ามองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
มาช่วยแปลหน่อย
มึงก็ไป
เอาเองเองอาม
ปั๊ม
อาม
ไล่ปั๊มผู้หญิงคนนั้น
ไอ้
นี่
เอ็
ฮะ
ไป
เออ เฮ้ย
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 ลูกผมเห็นเหตุการณ์
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โอ้
พ่อ
เอาไปเว้ย
เรียกพ่อตามไปดู
เว้ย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 
วิ่งไปวิ่งไป
เฮ้ย
เอาเป็นว่าวิ่งธรรมดาก็ได้
ผู้หญิงวิ่งหนี
วิ่งธรรมดา
เออละเอียดยิบเลย
ไม่ต้องย่อแล้วสงสารมึงว่ะ
เมื่อย
เฮ้ย
ผู้หญิงตบหน้าผู้ชายคนนี้
ตบ เออ
ผู้ชายคนนี้เฮ้ย
นอนเนี่ย
ฮะ
นอนเอาเงินมา
เมื่อกี้มึงบังอาจตบหน้ากูเหรอ
เฮ้ย
เออ
เอ๊ะ
ผู้ชายคนนี้ตบผู้หญิง
เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
เห็นผู้หญิงโดนตบลูกชายผมเห็นผู้หญิงโดนตบ
เอ๊ะเอ๊ะ
เออ โอ้ยเดรัจฉาน
เฮ้ย
ไอ้เดรัจฉาน ตายแล้วมึงโถไอ้ใบ้
เย็บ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 ก่อนเย็บก่อน
ลำพังไม่ได้พูดยังมาตายหาตรงนี้อีก
ไม่ตายยังไม่ตายฟื้นก่อน
เฮ้ย ช่วยเดรัจฉานก่อน
ลืมครับขอโทษทีลืม เฮ้ย เย็บเย็บเย็บไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้ว ใจเย็นนะขอโทษทีนะ ไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ย ไอ้ใบไปไหนเนี่ย
มันไปเอาของไงทำบทประกอบพยาน
เฮ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เจ้าใบ
เออ
ทนเหตุการณ์ไม่ไหวเลยใช้ไม้ตีผู้ชายคนนี้ โดนปั๊บ
เออเออเออเอ๊ะ เอ๊ะ
โอ้โห
เอ๊ะ
ขยันตายจังเลย
ไอ้ใบ โธ่ เนี่ยถ้าเมื่อกี้ตายก่อนก็ไม่โดนแทงแล้ว เสือกฟื้นซะอีกโถ่เอ้ย
นี่
ไอเดรัจฉาน
นี่เอ้ยเว้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย มึงไอ้เว้ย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 
เฮ้ยมึงเป็นใคร มาตีหัวกูมาทำกูทำไม
เออเฮ้ยเอ้ยเอ้ยรู้นี่ไอ้
โวยวาย
นี่นี่
ใคร
นี่นี่นี่
ใครอ่ะ
นี่รุดนี่รุดนี่
อะไร
ฮะ
อะไร
ชุดนี่
ใครนะ
นี่อีดอกอีดอกอีดอก
ชโลธร
ชโลธร
ออิน
ไอ้ดอกดิน
ออินออิน
เขาชื่อชโลธร
อ๋อ อีอีดอกออง
แม่
ชโลธร
ชโลธร
นอนนอนนอน
โดธร
อีเออ
เข้ามาไง
อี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 
นี่หลบหน่อยเดี๋ยวตายเหมือนไอ้เดรัจฉาน
เอ้ยเออนะ เออ นี่นี่
อุ้ยไหนอะชโลธร
มึงนี่เหรอ เอ้ยเอาไปเอ้ยไปเอ้ยเอ้ย
นี่ชโลธรเหรอ
น้อย
ว่าไงว่าไง
พวกมึงใช่ไหม
เออ
พวกมึงอะที่มาแย่งไอ้เอกผัวกูอะ
ไอเอกไหนอะ
เอ้ยไม่ใช่เขาออกมาจับตัวเข้าเมือง
ชโลธรเนี่ยนะโอ้ดูว่าใครจับมา
เออ เออนี่เลย
จับเข้าเมือง
พูดจาอะไร
อีอีอี
คนเป็นใบ้ฟังพูดจาเลอะเทอะเปื้อน ฝ่าบาทจะไปเชื่อนะพุทธเจ้าค่ะ
เอ้ย เอ้ยอุ้ยเงาเรื่องอ่ะ
ก็สิ่งที่มึงพูดมันเป็นความจริง
โอ้แม่โอ้ยอ่ะโอ้ยโอ้ยเอามา
โกหก โกหก
โอ้ยบ้ามานี่ไม่เอาอีนะ
ฝ่าบาท
นี่ไม่เอาอีนะ
จะไปเชื่อมันนะพุทธเจ้าค่ะมันพูดเรื่องจริงเหรอนี่พูดเรื่องจริงเลย
นี่เลย
ลิ้นพันแล้วลิ้นจุกปากแล้วตายแล้ว
ลิ้นจุกปากแล้วเรื่อง
หายตายซะมั้ง
พี่บิ๊กเธอเดียวทีอะไรจุกปากเลย
อย่ากัดลิ้นตัวเองสิ น่ากลัวเหมือนกันนะท่าน
เอาละ
โอ้ย
จบแล้วครับ
หมดคำพิการหรือยัง
โอ้ยโอ้ย
หมดแล้วครับ
มีแค่นี้ใช่ไหม
ก็เขาไล่ปั้มผู้หญิงลูกชายผมได้ช่วยเอาไว้
เออ
ขอเดชะ
เอ้ย
คำให้การทั้งโจทก์และจำเลยขัดแย้งกัน กระหม่อมฉัน จะสืบสวนทวนความ กับตัวจำเลยเป็นครั้งสุดท้าย ถ้าหากเจ้าใบที่เป็นจำเลย ยอมรับทุกสิ่งทุกอย่างกระหม่อมฉันออกยาราชมนเทียนจะลงโทษมัน ตามกฎมนเทียนบานพระพุทธเจ้าค่ะ เจ้าใบ มายืนใกล้
เออ
ข้าจะทวนความเจ้าเป็นครั้งสุดท้าย ในสิ่งที่เจ้าให้การมาเมื่อสักครู่นี้ มันขัดแย้งกับโจทย์ ฟังให้ดี ฟังชัดๆ แล้วก็จำไว้ด้วย คุยกันดูเรื่อง สื่อสารดูเรื่องได้ยินชัดใช่ไหม
เออ
เอาละ ข้าจะยกตัวอย่าง นิทานหนึ่งเรื่อง มีชาวสวนกับสุนัขคู่ใจ เป็นประจำทุกวันที่เขาจะพาสุนัขเข้าไปในสวน เพื่อเก็บผลไม้ เอาไปขายในตลาดในทุกๆเช้า แล้วมีอยู่วันหนึ่ง มีลูกกระรอกตกลงมาที่พื้น ชาวสวนผู้นั้นมีจิตใจเมตตากับสัตว์ร่วมโลกเดียวกัน ชี้โพรงให้กระรอกเข้าไปหลบภัย ข้าขอถามเจ้า เจ้าใบ ถ้าข้าเป็นชาวสวน เจ้าคือกระรอกตัวนั้น ถ้าข้าชี้โพรงให้เจ้าเข้าไปหลบภัย เจ้าจะเข้าหรือเปล่า
เอาเอาเอา
แสดงว่าเจ้าสื่อสารดูเรื่อง และก็ฟังในคำพูดของข้าเป็นอย่างดี เอาละคำถามต่อไปจำให้ดี แล้วตอบชัดๆ ถ้าเจ้าตอบยอมรับทุกอย่าง นั่นหมายถึงชีวิตเจ้าต้องจบลงณวันนี้ ถ้าไม่ใช่ ก็ให้ปฏิเสธ ในการที่เจ้าทำร้ายราชบุตร เจ้าไปตีเขาถึงกับเลือดตกยางออก เจ้าตีเขาค่อยๆ ตีค่อยๆ ไม่ได้ตีด้วยความแรง ใช่หรือไม่
เอ เอ อีอีเอ
แหม
เออตีค่อยๆครับ ตีค่อยๆ
อี เอ เอ
ไอ้ใบ เจ้าตีเขาด้วยความแรง
เอ
ฟังให้ดีนะ ข้อต่อไป ฟังนะ การครั้งนี้ที่จะทำร้ายเขา เจ้าช่วยผู้หญิงเอาไว้ ไม่ได้มีเจตนา หรือว่าตั้งใจจะตีหัวพระราชบุตรใช่ไหม
ไอไอ
ฮะ
ไอ
ตั้งใจ
ไอ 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 ไอ
เจ้าตั้งใจทำร้ายองค์ราชบุตร
ไอ
ข้อต่อไป ฟังให้ดีนะ เจ้าใช้ไม้ตีองค์ราชบุตรอนุชิต ไม้อันเล็ก ไม้อันเล็ก ไม่ใช่ไม้อันใหญ่ ใช่หรือไม่
ไอ อีอูอี ไอ อี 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 โออีโออี ไอ ไอ
ไอ้ใบ
เฮ้ย
คำให้การของมึง มึงยอมรับความผิดทุกสิ่งทุกอย่างต่อหน้าพระที่นั่ง มึงตั้งใจทำร้ายองค์ราชบุตรอนุชิต ถึงกับเลือดตกยางออก มึงเจตนาจะฆ่าเชื้อพระวงศ์ เพราะฉะนั้น คนผิด ก็ต้องลงโทษตามกฎมนเทียนบาน ทหาร จับตัวไอ้ใบ ไปขึ้นตะแลงแกง แล้วตัดหัวมัน
เอ้ย เออ เออ
ถูกต้อง
โอ้ เอ้ยเอ้ยโอ้ เอ้ย